แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 13 กุมภาพันธ์ 2568 อัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟสที่ 3 อัปเดตล่าสุดวันนี้ ผ่อนปรนเงื่อนไข แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟสที่ 3 นะคะ มาดูกันว่าผ่อนปรนเงื่อนไข ปมถอนเงินสด ใช้จ่ายง่ายขึ้น ชัดแล้วนะคะ ประชาชนแลกเป็นเงินสดได้หรือไม่ มาอัปเดตกันในคลิปนี้ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้พูดถึงการเดินหน้าของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 3 ล่าสุดคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ระหว่างพิจารณาผ่อนปรนให้ร้านค้าและประชาชนสามารถใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้น เช่นในมิติของร้านค้าจะผ่อนปรนให้นำวงเงินจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น จากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้ เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่ 2 เป็นต้นไป และร้านค้าที่ถอนเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ขณะที่ในด้านของประชาชนนั้นจะปรับเงื่อนไขให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้ประชาชนใช้จ่ายเป็นเงินสดได้นั้นยืนยันว่ารูปแบบการใช้จ่ายยังคงเป็นการใช้จ่ายในระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ขณะที่เรื่องเงื่อนไขการจำกัดใช้จ่ายเฉพาะพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านนั้นขอให้รอข้อสรุปจากคณะกรรมการ แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เดิม ยืนยันว่าดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 ประชาชนไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ แต่เราจะออกแบบให้มีการใช้จ่ายได้ง่าย อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ซึ่งยังไม่สามารถแจ้งรายละเอียดได้ แต่เรื่องเงื่อนไขยังเป็นรูปแบบคล้ายเดิม แต่อาจจะผ่อนปรนเกณฑ์ลงบ้าง ทางนี้จากการประชุมคณะกรรมการที่ผ่านมา ได้มอบหมายให้หน่วยงานกลับไปทำการบ้านแล้วกลับมาสรุปอีกครั้ง ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จะประชุมภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือไม่นั้น ต้องรอกำหนดการอีกครั้ง ส่วนการทดสอบระบบแพลตฟอร์มขณะนี้อยู่ในกระบวนการ ขณะที่การประเมินผลการแจกเงิน 10,000 บาทเฟสแรก กลุ่มเปราะบางและผู้พิการสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้เร็วขึ้นถึง 3 ปีนั้นยืนยันว่า ผลการประเมินไม่ได้มากไป เนื่องจากวิธีการคำนวณได้รวมการใส่เม็ดเงินลงไปให้กับประชาชน การกระจายเม็ดเงินเข้าไปด้วย ทั้งด้านรายจ่ายและรายได้เห็นได้ว่าการลดความเหลื่อมล้ำลดลง 0.01% จากการศึกษาดัชนี GINI ซึ่งใช้วัดความเหลื่อมล้ำหากลดลง แปลว่ามีความเท่าเทียมเพิ่มขึ้น ของกระทรวงการคลังพบข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา หากไม่ได้ออกมาตรการอะไรเลย การลดความเหลื่อมล้ำ 0.01% จะใช้เวลานานถึง 3 ปี แต่การใช้เม็ดเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนทำให้ความเหลื่อมล้ำลดลง 0.01% เทียบเท่าการไม่ทำอะไรเลยใน 3 ปี โดยการแจกเงินดิจิทัลเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่ซึ่งนำมาใส่ให้กับผู้มีรายได้น้อย ฉะนั้นเปรียบเทียบการใส่เม็ดเงินมหาศาลให้คนรายได้น้อย โดยเฉพาะจึงเป็นการเพิ่มความสามารถการจับจ่ายใช้สอยและเพิ่มฐานะให้กับเขา ถือเป็นการลดความเหลื่อมล้ำโดยอัตโนมัติ คืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟสที่ 3 อัปเดตล่าสุดแลกเป็นเงินสดได้หรือไม่ ขยายเขตการใช้จ่ายหรือไม่ มีคำตอบในคลิปนี้แล้วนะคะ อัปเดต 13 กุมภาพันธ์ 2568